อันนี้เรามาฝึกช้าๆนะไม่ต้องรีบ ฝึกยูเทิร์นบนถนนที่มีชุมชนแล้วก็ คืนพวงมาลัยให้ได้ก่อน อันนี้อยู่ในอำเภออย่างก่อนอำเภอนาโพ นาโพยังขึ้นอยู่จังหวัด
บุรีรัมย์
อ๋อบุรีรัมย์เหรอ
ครับ
โอ้นึกว่ามันสารคามคือเก่าประมาณตัวนี้ เดี๋ยวเตรียมไปยูเทิร์นหน้าบรมรูปเด้อ เปิดไฟขวาไว้ เหยียบคลัตช์ลึกให้มันไหลไปเหยียบคลัตช์ลึกๆถ้าลักษณะเกียร์สองมันจะเป็นการ ถ้าเราปล่อยคลัตช์หมดมันก็จะดันเมื่อกี้ไง ไม่ต้องเร่งมัน อันนี้ฝึกไปทุกๆที่ทุกช็อตของการยูเทิร์นนะครับต้องฝึกต้องเรียนรู้ไว้ เลี้ยวได้ต้องรับผิดชอบตัวเองนะครับไม่ใช่ว่าไปดูคนอื่นมากเกินคืนซ้าย ซ้ายชิดซ้ายไว้ ประมาณนี้นะครับต้องชิดมาประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปให้มันได้เรื่อยๆไม่ต้องไปรีบจะเร่งคันเร่งหรืออะไรยังไงไม่จำเป็นนะครับ มือใหม่ฟังไว้นะครับดูแล้วอาจจะดูง่ายๆนะครับ แต่ว่าก็มีแรงกดดันอยู่เหมือนกันสำหรับมือใหม่ผมบอกเลยว่า เป็นอย่างที่ผมบรรยายแน่นอนนะครับจะฝึกมาดีแค่ไหนถ้ายังอยู่คนเดียวหรือว่าอะไรมันจะมีแรงกดดันนะครับ อันนี้ก็ไปเรื่อยๆก่อน อยู่ที่อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมโอ้มาหลายจังหวัดแล้วมันผมข้ามมาตั้งแต่ มหาสารคาม ร้อยเอ็ดบุรีรัมย์ ใครที่ดูอยู่นะครับหากว่าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลย นะครับ โทรที่ 0883350072 ครับสอนถึงประตูหน้าบ้านครับมีเจ้าเดียวนะครับบอกเลยว่ามีคนเดียวในประเทศไทย ใช้เกียร์อะไรครับข้างหน้ามีตำรวจเบรกก่อนชะลอช้าๆเบรกหยุดรถเปิดไฟชิดซ้าย จอดจอดจอดเลยจอดเลย แล้วก็หยุดรถไปเลยแล้วก็ถอยหลังเตรียมเรียบเลยทางด้านซ้าย เบิ้งด้านซ้ายนะ เดี๋ยวขาขึ้นมาเรื่อยๆอย่ากดดันตัวเอง ตรงที่ผมไปเจอเมื่อกี้เจอตำรวจนะครับ ตกใจนะครับมือใหม่นะครับตำรวจไล่มาจนถึงตรงนี้นะครับเมื่อกี้แต่ผมไม่ได้ถ่ายไว้เพราะว่า ตำรวจบอกให้หยุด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 นึกว่าเราหนียาบ้านะครับอันนี้มือใหม่แบบตกใจนะครับเป็นไงบ้างเมื่อกี้ตำรวจมา
ใช่ครับ
ติดเครื่องเสียงกัน
อะไรครับ
ตรงนี้เมื่อกี้เจอตำรวจนะครับผมก็บอกไว้แล้ว อธิบายมาหมดทุกอย่างไม่คิดว่าจะเจอใช่ไหมก่อนหน้านี้เราถามกันมาแล้ว ถ้าเจอตำรวจเคยเจอไหมครับอะไรเงี้ยพอเราเจอเองเราเป็นยังไงตื่นตกใจ
ตื่นครับ
เมื่อกี้ถ้าดันทุลังไปอีกโดนแน่ๆนี่แหละประเด็นของมือใหม่นะครับผมอันนี้เราหัดบริเวณที่อำเภอเอียงก่อนละ
นาโพครับนาโพจังหวัดบุรีรัมย์
นาโพ จังหวัดบุรีรัมย์ ไม่คิดว่าจะเจอ ใช่ไหม
ครับ
พอเจอปุ๊บ ตกใจ
ใช่
ทำอะไรไม่ถูกบอกให้เบรกดีนะที่ไม่เร่งกันเร่งไปหาตำรวจอีกนะครับไม่เป็นไรนะครับเราผ่านตรงจุดนั้นมาแล้วตำรวจนึกว่าเราหนีอะไรมานะครับก็เลยตามมานะครับผมไม่ได้ถ่ายให้ดูใช่ไหมเมื่อกี้ถ้าถ่ายนี่ดังแน่นอนครับ อ่ะ ตกใจชั่วขณะเราเดินหน้าไปตั้งหลักของเราใหม่เอาละเทปนี้ผมฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนมือใหม่ในการที่จะถอยหลังเข้าจอด นะครับ ขวาขวา พอ เจอตำรวจเลยได้สอนประมาณนี้เลยนะครับ เอาละขอบคุณเทปนี้นะครับที่ทุกท่านเข้ามาติดตามรับชมยังไงฝากเป็นกำลังใจนะครับกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ